สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คุณผู้พอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 16 ตุลาคม 2566 มือเฮงมือปังมือดังมือรวยจ้า คลิปนี้เป็นตัวเลขจากพลคาอโชคดีเนาะค่ะเลขบอกบุญ ร่วมสร้างเนาะค่ะวัดประดู่ทรงธรรมร่วมสร้างโบสถ์เด้อพี่น้องจ้า ไปฟังความฝันกันค่ะเพิ่นฝันคืนวันพระ ก็ยังย้ำเหมือนเดิมเป็นแค่แนวทางจ้าคลิปนี้เป็นสองอาจารย์จ้า เป็นตัวเลขจากเซียนกทมแล้วก็อโชคดี เอาค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ไปฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนสินำไปลงทุน เนาะค่ะเนาะไปฟังคลิปเสียงจากอโชคดีเพิ่นมาเว้าความฝันสู่ฟังไปฟังพร้อมๆกันเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่สาววาน่าและกับเพื่อน FC สุขุสุคนนะครับเพื่อน สำหรับนะครับเลขความฝันนะครับบ่เว้าเง่าไปแล้วกันนะครับเนาะ ฝัน นะครับ คืนวันพระนะครับคืนวันโกนนะครับ วันที่13นะครับ เนี่ยนะครับล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ฝันนะครับเนาะ นะครับ เลขออกแล้วเลขออกแล้วนะครับ เสียงนะครับคน ฟังวิทยุหรือว่าเนี่ยได้ยินแต่เสียงนะครับ เลขออกแล้วนะครับเพิ่นว่า บนนะครับ103นะครับเพิ่นว่า บัดนี้ ล่างมันออกอีหยังบัดนี้มีคนถามว่าซั่นนะครับ ล่างเพิ่นว่า58เด้อว่าซั่นนะครับ บัดนี้ก็เห็นหน้านะครับผู้ที่เพิ่นบอกนั้น หันเป็นอยู่บ้านนะครับบ้านเลขที่เพิ่น65นะครับ บ้านเลขที่เพิ่น65นะครับก็เลยจำให้ว่ามันน่าจะเป็นลางนะครับ ก็เลยจำให้เป็น2ตัวนะครับลางก็คือ65กับ58นะครับ บัดนี้ส่วนบนนะครับ ส่วนบนนะครับ เพิ่นบอกว่ามันออก103นะครับ แต่ผมนะครับลงให้ไปคือ013นะครับตัวนี้นะครับก็มีที่มาอีกนะครับ มันฝันย่ำๆนะครับแต่เก่านะครับก็ ลองให้นะครับ เพื่อน FC นะครับพี่สาววาน่าไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะนะครับส่วนมากนะครับก็ออกฮานอยไปแล้วนะครับขึ้นที่ฝันนะครับ ออกฮานอยไปแล้วนะครับ บ่ว่าสิมานะครับรัฐบาลไทยบอนะครับก็ลองไปเสี่ยงกันเบิ่งกันแล้วกันนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับเลขนะครับผมนะครับฝันนะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับก็คือนะครับบนนะครับฝันว่ามันออกนะครับ103นะครับล่างออก58นะครับแล้วก็ติดนะครับ65ไว้นำนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้เพื่อน FC สุขุสุขคนโชคดีนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ก็ได้ฟังคลิปเสียงทางอโชคดีไปแล้วเนาะพี่น้องจ้า ก็ตามนี้เลยค่ะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญสร้างโบสถ์เนาะค่ะเนาะหมายเลขบัญชีสาบนาได้ปักให้อยู่หน้านี้แล้วจ้า วัดประดู่ทรงธรรมเด้อพี่น้องจ้าโอนเข้าบัญชีทางวัดได้โดยตรง ก็ขอให้บุญหนุนนำเนาะค่ะเนาะให้มีสุขมีหมันนำกันสู่คู่สู่คนค่ะ ตามนี้เลยค่ะ สายบุญ ได้ยินได้ฟังแล้วรวมซอยกันค่ะ บาท2 บาทได้เบิดค่ะ สะสมแต้มบุญเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก็ให้ บุญทางอโชคดีเนาะค่ะสาวบรรณาแล้วก็ FC เนาะค่ะ ให้ได้ถูกน้ำกันงวดนี้จ้ะ ก็จะออกพรรษาแล้วจ้ะ ร่วมกันพี่น้องร่วมบุญจ้ะเล็กน้อยกับบุญกฐินเนาะ ต่อไปเดี๋ยวสาบนาจะให้เบิ่งตัวเลขจากเซียนกทมเด้อพี่น้องจ้าเซียนกทมเพิ่นก็ได้ส่ง สำหรับตัวเลขเนาะค่ะเพิ่นบ่ว่างค่ะเพิ่นส่งตัวเลขมาให้สาวบนามาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังเดี๋ยวจะให้เบิ่งพร้อมๆกันว่าเป็นตัวใดก็ยังย้ำเหมือนเดิมเซียนกทมเพิ่นให้มาเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องจ้าทุกอย่างแล้วเนาะค่ะเป็นแค่แนวทางจ้าหยิบยกมาค่ะเลขหางเดียวตัวเดียวโคโลสาวบนาก็เลยบ่ปล่อยเลื่อนผ่านพี่น้องก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนจ้า เนี่ยจ้า ทางเซียนเพิ่นให้มาเนาะค่ะในงวดวันที่16ตุลาคม2566เพิ่นก็ได้ทิ้งข้อความมาเพิ่นก็ทักมาอยู่ค่ะแต่สาวบนาบ่ว่างเนาะค่ะหลายมื้อแล้ว ก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนเนี่ยค่ะเพิ่นให้มา เห็นชัดบ่เนาะจ้าในงวดวันที่16ตุลาค่ะบนเพิ่นให้มา835แล้วก็830เด้อพี่น้องจ้าวิ่ง8จ้า เพิ่นให้แล่น8จ้าวิ่ง8ล่างเพิ่นให้มา06กับ62เด้อพี่น้องวิ่ง6จ้าสำหรับเลขล่าง แต่มื้อนี้เพิ่นส่งข้อความมาคือโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องอันนี้เป็นให้มาแต่ต้องงวดเด้อพี่น้องจ้าสาบนาเพิ่งให้ลงให้จ้า835บนแล้วก็830เด้อจ้าวิ่ง8ข้างบนนี่เพิ่นให้แล่น8เม็ดเดียวคูรูพี่น้องจ้าสำหรับเลขล่าง เพิ่นให้06กับ62จ้าวิ่ง6เด้อพี่น้องแล้วเพิ่นก็ไลน์มาบอกว่า เนี่ยค่ะเพิ่นให้มา เพิ่นก็ทักสาวบ้านนาไม้ดอกเพิ่นก็สิว่างเนาะตอนนั้นสาวบ้านนาผัดบ่ว่างพี่น้องเพิ่นเลยว่าให้เน้นเด้อสาวบ้านนาว่าซั่นว่าเน้นๆว่าซั่น เน้นเพิ่นให้เน้นมา5 8 583จ้ะเม็ดเดียวคูรู จ้ะให้เน้นๆแล้วก็ว่าให้สมาชิกไปแล้วว่าซั่นว่า835เม็ดเดียวฟันไปเลยค่ะ ลอยคุณลอยเอาคักๆปลดหนีไปเลยเพิ่นว่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้าผู้ใดมักแน่จ้ะสำหรับตัวเลขเพิ่นบ่หลายหางค่ะตัวเลขทางอัน เซียนกทมย่างมากเพิ่นเสียให้มาหางเดียวเด้อพี่น้องบ่เกินนี้จ้ะ835เพิ่นว่า ค่ะเพิ่นฟันเม็ดเดียวแต่ว่าโดยแล้วเพิ่นก็ให้มานี่ล่ะจ้ะ เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะที่เพิ่นไล่มาหาสาวบานานี่ค่ะ ก็ตามนี้เลยจ้ะบ่หลายพี่น้องก็เลขเพิ่นก็บ่หลายหางบนเพิ่นให้มา835 830ฟันไปที่วิ่ง8เม็ดเดียวตัวเดียวโคโล ล่างเพิ่นให้มา06กับ62วิ่ง 6 ตัวเดียวโคโลจ้ะสำหรับเซียนกทม สายวิ่งกะอย่าพลาดจ้ะเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นแม่นคักอีหลีพี่น้อง ฟันบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ตัวเดียวเม็ดเดียว ถ้าผู้ใดมีตัวใดแม่นๆก็มาจับใส่กันก็ได้จ้ะสำหรับตัวเลขเพิ่นก็ได้จ้ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ เพราะว่าคลิปนี้มีสองอาจารย์บ่ว่าจะเป็นอโชคดี ตัวเลขบอกบุญกับความฝันแม่นๆ แล้วก็เซียนกทมค่ะ เอาค่ะหยิบยกมาฝากมาตอนแล้วภายในคลิปนี้มื้อนี้กับมือเฮงมือปังมือดังมือรวยจ้า มักตัวใดก็จวดโลดพี่น้อง แต่ตัวใดซื้อบ่ได้สาวบ้านนาก็บ่ซื้อเด้พี่น้อง ออกกะยามันค่ะพูดแล้วศักดิ์ศรีหลายพี่น้องจ้าคันว่าเลขซื้อบ่ได้นี่โอ้ยบ่ยอมจ้าบ่ซื้อเนาะค่ะเนาะเอาค่ะ คลิปนี้ผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจน้ำจ้า เอาคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข้าสาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ